ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโคโวลีก ลีกวอลเลย์บอลหญิงประเทศเกาหลีใต้ ประจำวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ซึ่งการแข่งขันเป็นนัดที่ 20 ของฤดูกาล ทีมพิงค์สไปเดอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของฮุนไดฮิลสเตท ทีมของน้องสองวิภาวีสีทอง ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมฮุนไดฮิลสเตทบุกมาเอาชนะทีมพิงค์สไปเดอร์ไปได้ 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-20 25-20 25-19 จบเกมการแข่งขันทีมฮุนไดฮิลสเตททีมจ่าฝูงของตารางการแข่งขัน เอาชนะพิงค์สไปเดอร์ทีมอันดับ 2 ไปได้ 3-0 เซต จากชัยชนะนัดนี้ทำให้ทีมฮุนไดฮิลสเตทมีสถิติชนะ 15 แพ้ 5 มี 47 คะแนน ยังคงนำเป็นจ่าฝูง และทำแต้มทิ้งห่างพิงค์สไปเดอร์ไปเป็น 5 คะแนน ในเกมนี้น้องสองวิภาวีสีทองทำแต้มไปได้ 10 แต้ม